Simon de La Loubère
Simon de La Loubère เกิดเมื่อวันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2185 เป็นราชทูตของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ได้เดินทางมาที่ไทยในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับไทย โดยเดินทางมาที่อยุธยาพร้อมกับพระเจ้าโกษาธิบดี
เดลาลูแบร์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะทูตฝรั่งเศสร่วมกับโกเซเบเร ดูบูแล เดินทางมาอยุธยาเพื่อเจรจาเรื่องศาสนาและการค้าของฝรั่งเศสในอาณาจักรอยุธยาเมื่อ พ.ศ. 2230 ในการเจรจานั้นอยุธยาไม่ยินยอมรับข้อเสนอของฝรั่งเศส ทำให้เสียเวลาในการเจรจาหลายสัปดาห์ ในที่สุดฝ่ายไทยก็ยินยอมรับข้อเสนอตามความประสงค์ของฝรั่งเศส และทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในสัญญาการค้าที่เมืองลพบุรีเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม
หน้าที่ของลาลูแบร์ เจรจาเรื่องศาสนาและการค้าของฝรั่งเศสในอาณาจักรอยุธยาเมื่อ พ.ศ. 2230 ทางคณะทูตฝรั่งเศสได้ระบุว่า พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ทรงมีพระราชประสงค์ให้มีการจัดการต่างๆ เหมือนครั้งคณะทูตของโชมง แม้ว่าลาลูแบร์จะมีทางฐานะการทูตต่ำกว่าโชมง คือเป็นเพียงทูตพิเศษ ซึ่งตัวฟอลคอนไม่ค่อยเต็มใจ จนเกิดการวิวาทกัน แต่สุดท้ายก็ตกลงกันยอมตามที่ฝรั่งเศสขอร้อง
หลังจากทำสัญญากับอยุธยา เซเบเร่ได้กราบทูลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชออกเดินทางต่อไปยังเมืองมาดริดเพื่อกลับฝรั่งเศส ส่วนลาลูแบร์ยังคงพำนักอยู่ในอยุธยาไปอีก6 เดือนจึงจะกลับฝรั่งเศสและนำสัญญาการค้าฉบับใหม่กลับไปด้วย ใน พ.ศ. 2231 ฝรั่งเศสพอใจกับสัญญาฉบับนี้มาก แต่มิได้มีโอกาสปฏิบัติตามสัญญาเพราะอยุธยาเกิดการกวาดล้างอำนาจและอิทธิพลของฝรั่งเศสเสียก่อนเลยไม่ได้ทำให้ตามสัญญา
ผลงานของลาลูแบร์นะครับ จดหมายเหตุลาลูแบร์เป็นจดหมายเหตุบันทึกเป็นภาษาฝรั่งเศส เอกสารชิ้นนี้กล่าวถึงราชอาณาจักรสยามในปลายรัชสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ในปีพุทธศักราช 2330
ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ได้เตรียมคำถามให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันครับ เป็นจำนวนทั้งหมด 4 ข้อนะครับ 1. Simon de La Loubère เป็นราชทูตของพระเจ้าหลุยส์ที่เท่าไหร่ 2. ฝรั่งเศสและอยุธยาทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในสัญญาการค้าที่เมืองลพบุรีเมื่อใด 3. ฝรั่งเศสเดินทางมาอยุธยาเพื่อเจรจาเรื่องศาสนาและการค้าของฝรั่งเศสในอาณาจักรอยุธยาเมื่อ พ.ศ.ใด 4. ลาลูแบร์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะทูตฝรั่งเศสร่วมกับใคร เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ คำถามพวกนี้เพื่อนๆสามารถตอบได้หรือเปล่าครับ ส่วนเฉลยนั้นผมจะปักหมุดไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ